อร่อย แป้งนุ่มรสชาติเข้มข้น
เราจะหั่นด้านเขียวเข้มขึ้น เอาด้านนวลเนี่ยประกบกัน เนี่ยด้านนวลประกบกัน แผ่นในนี่เราจะวางเส้น เส้นใบตองเป็นแนวนอนนะคะ อันนี้เส้นเป็นแนวตั้ง ส่วนนี้เส้นเป็นแนวนอน วางขวางกัน เวลาห่อจะได้ไม่แตก ใบตองที่เราจะนำมาใช้ห่อขนมเทียน เราจะนำใบตองของกล้วยน้ำว้านะคะ ต้นนี้ใบแตกกระจุยเลย โดนลมพัด เดี๋ยวไปหาต้นใหม่ หาใบสวยๆ เนี่ยได้ต้นนี้ตัดจนเกลี้ยงเลย ถ้ามีหลายต้นก็ตัดต้นละใบสองใบก็พอ ตัดใบหมดเดี๋ยวลูกไม่โต เวลากรีดใบตองนี่ใช้คัตเตอร์เนี่ยคมดีที่สุดเลย คัตเตอร์แล้วก็สนิมเขรอะเนี่ยเอามาเช็ดกับก้านกล้วยหน่อยแผ่นใหญ่สำคัญที่สุดเลยเราจะตัดก่อน เพราะว่าแผ่นเล็กๆย่อยๆนี่เราก็เอาเศษเหลือๆนี่แหละ เอามาทำเป็นแผ่นรองนะคะ มันจะเหลือนิดนึงเอาไปเป็นรองได้ เราจะตัดขนาดแผ่นใหญ่ก่อน วัดประมาณคืบหนึ่งเนี่ยค่ะ เป็นขนาดมาตรฐาน วันนี้เราจะทำขนาด ห้า นิ้วครึ่ง หก นิ้ว หก นิ้วครึ่ง เจ็ด นิ้ว ความกว้างขนาดไหนจะห่อออกมาแล้วสวย เราจะไปดูกันเราจะทำ ห้าสิบ ห่อ แล้วก็จะตัดแผ่นใหญ่ให้ได้ ห้าสิบ ใบ เผื่อไว้สัก สองสาม ใบ กันแตก เนี่ยค่ะ แผ่นเล็กๆแบบนี้เราจะเก็บเอาไว้ทำเป็นใบรองชั้นใน ส่วนแผ่นใหญ่นี้เราจะตัดเอาไว้ก่อนเลย เพราะว่าใบตองแผ่นชิ้นเล็กๆนี่เยอะ ชิ้นใหญ่เนี่ยจะหายาก ใบกล้วยถ้าโดนลมตีแรงๆจะแตกหมด ได้ครบตามจำนวนที่ต้องการแล้ว เดี๋ยวเราจะนำไปผึ่งแดดก่อน เพื่อให้ใบตองนิ่มเวลาห่อจะได้ไม่แตก ผึ่งแดดอ่อนๆก็พอ ไม่ต้องแดดแรงจ้า ถ้าบ้านใครไม่มีแดดก็ใช้ลวกน้ำร้อนได้
อันนี้ใบตองกว้างห้านิ้วครึ่ง อันนี้หกนิ้ว หกนิ้วครึ่ง เจ็ดนิ้ว แล้วก็เจ็ดนิ้วครึ่ง เดี๋ยวจะลองดูว่าห่อขนาดไหนจะสวยกว่ากัน นี่ขอบแข็งๆเราจะตัดออก โค้ง เราจะตัดโค้ง ตรงนี้แข็ง ด้านนี้จะเป็นสันแข็งๆ ส่วนตรงนี้นิ่มๆ นิ่มๆนี่เราจะตัดให้ยาวๆ เป็นรูปหยดน้ำ ทำเป็นทรงเนี่ย เพราะตรงนี้เราจะสอดปลาย ตรงนี้จะเป็นนิ่มๆ ถ้าเราทำไซส์เดียวกันเราก็จะพับ พับหนาๆ ตัดทีเดียวเยอะๆเลย แต่เนี้ยเราจะทำความกว้างไม่เท่ากัน อันนี้เป็นด้านแข็ง แล้วตัดเป็น ตัดมุม โค้งเล็กๆ ส่วนปลายใบตรงนี้จะนิ่ม เราจะ ตัดให้เป็นทรงแหลมๆ เป็นรูปหยดน้ำ อันนี้ขนาดห้านิ้วครึ่ง อันนี้ความกว้างหกนิ้ว หกนิ้วครึ่ง เจ็ดนิ้ว เจ็ดนิ้วครึ่ง เราจะไปห่อกันว่าแบบไหนสวยกว่ากัน ส่วนใบตองชั้นในนี้เราจะเอาเศษเหลือๆ เศษแผ่นเล็กๆใช้ได้หมด สามนิ้ว สามนิ้วครึ่งใช้ได้หมด เราก็จะมาตัดมุม ตัดมุมทั้งสี่ด้านออก ให้เป็นทรงกลมก็ได้ ทรงรีก็ได้ อันนี้ใบที่รองด้านใน ส่วนในนี้ ใบจริง จากนั้นเราจะนำมาเอาผ้าชุบน้ำมันมาเช็ด เช็ดทั้งสองด้าน เพราะใบตองนี้ มันจะเลอะขี้ฝุ่น ฝุ่นจับเราต้องเช็ดล้างให้สะอาด ยิ่งต้นที่อยู่ริมถนนเนี่ย ทั้ง ฝุ่นทั้งควัน มันจะจับอยู่ที่ใบตองเราต้องเช็ดล้างให้สะอาด
แต่กล้วยต้นนี้เราปลูกไว้หลังบ้าน ก็เลยปลอดฝุ่น แต่ก็ยังมีฝุ่นบ้างเล็กน้อย เช็ดทำความสะอาดเพื่อความชัวร์
เรียบร้อยเราไปห่อกัน
ไส้นี้เราก็จะทำจากถั่วเขียวซีกเลาะเปลือก เราจะใช้หนึ่งถ้วยกับอีกเศษสามส่วนสี่ถ้วยตวง ถ้าใครมีถ้วยโยเกิร์ตขนาดหนึ่งร้อยสามสิบห้ากรัม เราก็ตวงให้ได้สองถ้วย เราจะแช่น้ำไว้ประมาณสามชั่วโมง นึ่ง นึ่งให้สุกนิ่มประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยค่ะ รีมันจะเป็นละเอียดแบบนี้ นำมาตำให้ละเอียด ตำง่ายค่ะ ออกแรงเล็กน้อย แป๊บเดียวก็ละเอียดแบบนี้ละ กระเทียม หอมแดง ปอกเปลือกเตรียมไว้ สูตรนี้เราจะนำมาตำ เพราะเป็นสูตรเข้มข้น
ใส่เครื่องบดก็ดีนะคะ ไวดี
รากผักชี นำไปล้างให้สะอาด เอามีดขูด ขูดเอาเปลือกและเศษดินออก ใช้สองสามราก เติมพริกไทยลงไปหนึ่งช้อน สูตรเข้มข้นเราจะตำสามเกลอลงไป มีกระเทียม พริกไทย แล้วก็รากผักชี ตำให้ละเอียด ถ้าใครชอบสูตรรสชาติแบบโบราณโบราณ รสกลมกล่อมก็เข้าไปดู คลิปเก่าๆได้ ทำไว้หลายคลิปเลย ตำสามเกลอของเราให้ละเอียดเลยค่ะ ตักขึ้นพักไว้ ต่อมาเราก็จะมาตำหอม หอมแดง ตำให้ละเอียดเลย ซอยเป็นชิ้นเล็กๆก่อนจะได้ตำง่าย นำหอมแดงมาตำแบบนี้กลิ่นจะฉุนมากเลย ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นแรงก็ทำรสชาติกลมกล่อม เข้าไปดูคลิปเก่าๆได้เลย จะใช้วิธีสับ สับให้ละเอียดแทน
A year ago, but all will be okay. I move on
นำมาเจียว เจียวให้เหลืองหอม
past is where it stays. Way back a year
เติมน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าว ใส่ลงไปสองช้อน ลองชิมดูค่ะ ชอบหวานระดับไหน
เติมเกลือลงไปครึ่งช้อนชา
หรี่ไฟลงอ่อนๆนะคะ ผัดให้น้ำตาลละลาย ต้องระวังนะคะ อย่าให้ไหม้
ต่อมาเราก็จะเติมถั่วที่เราตำเสร็จเรียบร้อยลงไป เติมพริกไทยลงไปอีกหนึ่งช้อน
พริกไทยเราต้องใช้อย่างดีนะคะ จะได้หอมๆ
ผัดให้เข้ากัน อันนี้หลีไฟให้อ่อนที่สุดเท่าที่จะอ่อนได้เลย ขั้นตอนการผัดไส้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทิ้งไว้ให้เย็น เนี่ยค่ะ ไส้เราปั้นเป็นลูกกลมๆเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ต่อมาเรามาผสมแป้ง การผสมแป้งเนี่ยเราจะใช้น้ำเปล่า ง่ายมาก อร่อยด้วย
น้ำเปล่าวันนี้เราจะใช้ สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เผื่อไว้อีก สิบ มิลลิลิตร เป็น สามร้อยหกสิบ มิลลิลิตร เพราะว่าถ้าเกิดแป้งแข็งไปเราก็จะเอาน้ำมาพรมพรม
แป้งข้าวเจ้าเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง นำลงไปขยำให้ละลายกับน้ำ แป้งข้าวเหนียว สี่ร้อย กรัม แล้วค่อยๆเทลงไปผสม นวดแล้วรู้สึกว่ามันไม่เหลวก็ใช้ได้ ถ้ามันแห้งเกินไปเราก็จะพรมน้ำลงไป ค่อยๆนวด แต่ถ้ามันเหลวเกินไปเราก็จะเติมแป้ง ค่อยๆเติมทีละนิด ขั้นตอนนี้จะได้แป้งข้นๆ ไม่เหลวนะคะ ถ้าใครทำแล้วเหลวเราก็จะโปรยแป้ง โปรยแป้งข้าวเหนียวลงไปนิดนึง นวดจนได้ที่แล้วเราก็จะเติมน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวลงไป อันนี้เราจะใส่ช้อนหนึ่ง ช้อนพูนๆ เพราะว่าไส้ก็หวานแล้ว นะคะ ขยำน้ำตาลให้เข้ากับแป้ง พอน้ำตาลละลายแล้วแป้งก็จะเหลวขึ้นกำลังดี ใครอยากทานขนมเข่งนี่ก็เติมน้ำเข้าไป ให้เหลวกว่านี้ เราไปเทใส่กระทงแห้ง กระทงใบตองแห้ง นำไปนึ่งก็ใช้ได้เลย เป็นขนมเข่งง่ายๆ อยากให้หอมขึ้นเราก็จะใส่กะทิแทนน้ำเปล่าได้ นึ่งเสร็จแล้วเรานำไปทอดหรือว่าชุบแป้งทอดก็จะอร่อย แป้งขนมเทียนเรานวดจนได้ที่แล้วค่ะ แป้งเราจะนิ่มๆแต่ไม่เหลว
พับมาตรงกลางก็ได้
อันนี้เป็นใบตองกว้างเจ็ดนิ้วครึ่ง มาดูกันว่าออกมาสวยไหมพอเราสอดปลายเสร็จเราก็จะบีบ บีบมุมนะคะ บีบมุมแน่นๆเลย มันจะได้ไม่เด้งออกมา สวยงาม
เนี่ยเราต้องบีบ บีบตรงฐานล่างเอาไว้ มันจะได้ไม่เด้ง ใบตองไม่เด้งกับสอด ไม่ต้องไปติดเข็มกัด ไม่ต้องอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องไปติดแม็ก ลูกแม็กนี่พยายามอย่ามาติดในอาหาร อันตราย สวย แข็งแรงเนี่ย ไม่เด้งหลุด
ทีนี้เราจะมาลองใบตองขนาด ห้า นิ้วครึ่ง ผลจะออกมาเป็นอย่างไร มาชมกันค่ะ เดี๋ยวเอาแป้งมาห่อไส้ก่อน ยังไม่ได้เตรียมไว้เลย เนี่ยค่ะ เราโปะแบบนี้ เราจะได้แป้งที่เป็นเปลือกบาง บีบแป้งส่วนเกินออก เพราะเราทำไว้ทานเอง ถึงจะทำน้อยแต่ก็เสียเวลานะคะ ที่จะเอามาชั่งตวงวัดเนี่ย เราทำแบบนี้เลยกะได้ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็จะรู้จักเทคนิค เป๊ะทุกลูก อย่าลืมชุบน้ำมันไว้ทุกครั้งนะคะ เวลาแกะออกมาทานจะได้ไม่ติดใบตอง
เนี่ยค่ะ มาดูกันใบตองกว้างขนาด ห้า นิ้วครึ่ง ทำออกมาจะสวยสู้ เจ็ด นิ้วครึ่งได้ไหม ไส้นี้เราใช้ลูกขนาดเท่ากันหมดเลยนะคะ จะได้เทียบกันชัดๆนะคะ ชุบน้ำมันจำเป็นมาก ยิ่งแป้งของเรานุ่มๆอย่างนี้ ถ้าไม่ชุบน้ำมันแล้วเหนียวติดใบตอง สูตรวิธีการนวดแป้งของเราทำออกมาแล้วเวลาทานไม่เหนียวติดคอนะคะ ปลอดภัย
อ้าว มาดูค่ะ ห้านิ้วครึ่ง
อันนี้ห้านิ้ว
สวยเหมือนกัน
แต่ถ้าเราชอบสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็ปล่อยเอาไว้เนี่ยแบบนี้ ถ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสเราก็ดึงแน่นๆ ตรงไหนเกินเราก็พับเก็บ บีบตรงเนี้ย มันจะได้ไม่เด้งกลับ
เทียบดูค่ะ อันไหนสวยกว่ากัน
เทียบกับห้านิ้วครึ่ง
นำไปนึ่งหนึ่งชั่วโมง
เนี่ยค่ะ จะชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กก็สวย อันซ้ายนี่ห้านิ้วครึ่ง อันขวานี่เจ็ดนิ้ว นี่ห้านิ้วครึ่ง อันนี้หกนิ้ว นี่หกนิ้วครึ่ง ก็สวยทุกอัน อันนี้เจ็ดนิ้ว ก็สวยถ้าเราตัดแผ่นเท่าๆกัน แต่ละรุ่นมันก็จะได้ไซส์เดียวกันก็จะสวย อันนี้เราทำให้ดูหลายๆไซส์ ก็เลยคละกันเล็กบ้างใหญ่บ้าง อันนี้เจ็ดนิ้วครึ่ง จัมโบ้จะให้ดูห่อใหญ่ ขายแล้วได้ราคา
หายสงสัยกันแล้วนะคะว่าแต่ละตำราทำไมบอกให้ตัดใบตอง ห้า นิ้วครึ่ง หก นิ้ว หกนิ้วครึ่ง
สวย
เจ็ด สรุปคือสวยค่ะ สวยทุกขนาดเลย เพียงแต่ว่าได้ขนาดเล็ก ลูกเล็กลูกใหญ่เท่านั้นเอง แต่ความสวยนี่สูสี ลืมแกะขนมเทียนอร่อยๆมาโชว์ อร่อยมาก ขนาดเอาเข้าตู้เย็นนะคะเนี่ย ลองชิมดูแล้ว รสชาติเข้มข้น หอม อร่อย เนี่ยค่ะ ชิมดู แป้งนุ่มมาก ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลย ลองทำดูได้เลยค่ะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แป้งนุ่มมาก ไม่เหนียวติดคอ
อร่อย สูตรนี้ผ่านค่ะ ทำตามได้เลย อร่อยมาก
ทานชิ้นเดียวไม่พอ
อร่อยจริงๆ